ายดีสบายดีพี่น้องสบายดีอ่าเอื้อยน้ำทิพย์แล้วก็ไอ้เคยรู้เฮาเนาะอ่ามื้อนี้เฮาก็ได้มาฮอดบ้านละอยู่สวรรค์มาเป็นทิศเมื่อเฮ็ดเวียก แล้วก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสดีได้มีเป็นสะพานบุญให้อ่าคุณพี่เฮาเนาะอันได้เพิ่นให้เงินมาอันสามร้อยดอลลาร์เอ้ยสามร้อยห้าสิบดอลลาร์ขอโทษขออภัยเนาะ สามร้อยห้าสิบดอลลาร์ก็ขอให้ได้ปะคืนไปสามร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์พอเด้อเอื้อย อันเพิ่นให้เฮาน่ะไปซื้อนมให้แม่เฒ่าแล้วก็อาหารปลากระป๋องนี่แหละแล้วก็ที่นอนเนาะแล้วก็อันให้อ้ายผู้เพิ่นอันนอนพิการอยู่อันหลายปีแล้วแหละเพิ่นว่าซื้อนมให้อ้ายเพิ่นแหน่เด้อว่าเฮาก็เลย เป็นสะพานบุญซื้อมาให้เพิ่น เดี๋ยวให้ไปเบิ่งกันเลยเนาะเพราะว่าเฮาก็หากันมาฮอดแล้วก็อ่าใส่รถโดยสารมาเฮาน่ะขี่รถจักรมาเนาะไปเบิ่งกันเลยทุกคนผู้ดีอ่ารถโดยสารหากันมาฮอดเด้ได้มาแล้วรถโดยสารเพิ่นเอามาให้เนาะทุกคน เด้เอื้อยอ้ายได้มาแล้วเด้ออันนี้จะเสื้อแล้วก็มีอ่าผ้าห่มมีหมอนแถมนำเนาะทุกคน ได้มาเลยเด้อเอื้อยเด้อขอให้บุญคำนำสู้เนาะแล้วเพิ่นฝากอ่าให้ซื้ออันนมให้อ้ายที่เราอ่าเป็นพิการเนาะเราลอยเราอีหยังเรานอน เพิ่นให้ซื้อแก๊สหนึ่งเฮาก็สิแบ่งให้แม่เฒ่าแน่แล้วก็สิให้เฒ่าพ่อกินนำมื้อหน้าเฮาจังสิซื้อมาอีกฮ้านเอื้อยหักเพิ่นอันเหลือแก๊สเดียวเฮาว่าสิซื้อสองแก๊สแล้วก็ส่ำนี้ก็โอเคแหล้วเนาะเอื้อยเนาะ แล้วก็มีเครื่องนุ่งแม่เฒ่าเพิ่นอยากได้แต่ดนแล้วแหละเห็นร้านได้ก็อยากได้นำอันนี้เครื่องเฒ่าพ่ออ่าผ้าแพร่เพิ่นเฮาบ่ได้เอามาแต่มื้อนั้นเฮาเฮาก็เอามา อันเฮาพอปาไว้อยู่ห้องเฮาเนาะมีอ่าข้าวนมของร้านน้อย แล้วก็มีปลากระป๋องเอื้อยก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เนาะเป็นเฮาก็ได้บุญนำเฮาก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่น บ่ว่าสิเป็นเครื่องนึ่งนุ่งของถืออิหยังทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ของเอื้อยเฮาหมดกับอ้ายเคยรู้เฮาเนาะก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อเอื้อยเด้อให้อยู่ดีมีแฮงอันเครื่องไม้น่ะก็ปุ้ยผากมาให้แต่เวียงน่ะก็สองสุดเฮากับน้องผู้ละสุดจังแม่นเนาะผ้าบงผ้าเบี่ยงของเพิ่นหมดทุกอันทุกแนวผ้าเบี่ยงแล้วก็อันนี้ก็ผ้าเบี่ยงของเฒ่าพ่อเอื้อย เฮาหากเอามาให้เพราะว่าเฮากับป้าไว้อยู่ห้องเฮาคงเฮาบ่ทันได้ลงมาขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อเอื้อยเอ้ยไปให้เฒ่าพ่อก่อนแล้วก็เด้เห็นบ่สบายดีลูกสาวนี่พ่อ
อืม สบายดีลูกเอ้ยดีมีแฮง
สบายดีลูกเคยน้ำ
สบายดีเด้อลูกเอ้ย ให้โชคดีเด้อสุข
เด้อ่ะพ่อ มากอยู่บ่นี่
มาก
ลูกสาวสั่งให้ซองพื้นสีก็งาม
เออ
เพิ่นถามเฮาว่าอัน
อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยเด้อ
เอาสีใดอันโอ้ยเฮาว่าเลือกโลดได้ เฮาว่าเฮาบ่จักแล้วแต่คันเอื้อยเลือกแล้วเลิศโลดเฮาว่างามโลด
อืม
คันเจ้าเลือกอิหยังให้น่ะงามหมด
เป็นลูกเป็นเต้าต่อไป ภายหน้าให้อยู่ดีมีแฮงให้ ร่ำให้รวยให้โชคให้มานเด้อให้ คือความปากความเว้าให้คิดให้ยำลูกเอ้ย
อ่ะลองพายเบิ่งดูค่ะ โศกมานร่ำรวยเนาะกว่าเก่าเบิ่งแย่งน้องนุ่งเบิ่งแย่ง พ่อแม่ก็
อืม
เนาะพ่อเนาะ
เบิ่งแยงพ่อแม่ก็ให้ อยู่ดีมีแฮงให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อ อืม
เอาพายเบิ่ง
ให้ขึ้นกว่าเก่า
เบียงเบิ่ง จะบ่งามแต่ป้า
ให้เจ้าฝากแล้ว อย่างเรื่องนี้
แม่นเบื้องนั่นแล้ว
จังถือ
เบี่ยงลงวัดเบี่ยงนะได้เบี่ยงลงวัด
อย่างเรื่องนี้แหละ ลงวัด
ป้างามอะไร
ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อ
ป้า
ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย ให้ขึ้นกว่าเก่าสามเท่าเด้อ
สิบเท่าพันเท่าพู้นแหละเอื้อยได้เฮาก็ได้นำเนาะพ่อเนาะ
ให้ได้ให้รวย สิบเท่าเท่าคุณละอืม
ว่าสองสีผู้ใหญ่ บ่แห้งแล้วเราเปลี่ยนพายผู้สาวตึงแล้วบัด
ลงวัดลงว่านี่แหละสีก็สีงาม
สีงามมะลิเนาะพ่อเนาะ เราเลือกโอ้ยน้องเลือกเอาสีใดเพิ่นว่าโอ้ยเลือกโลดเฮาว่าเอื้อยเจ้าน่ะเลือกน่ะเป๊ะโลดเฮามักเบิดคันเจ้าเลือกนะ คันเฮาเลือกย่านไปทางอื่น งามมะลิเนาะแพนี่แล้วอัน
แพ้ไหมอันนี้แหละเข้ามากแบบนี้แหละ
อันอ้ายเราเอาลงวัด อ้ายเอาลงวัดเฮาเห็นในคลิปแล้วเนาะ
ที่มือนี่แนวนี่แหละ
แม่น งามมะลิป้า
สีนี่แหละงาม
ให้ร่ำให้รวยเด้อเอ้ยเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
ให้มาให้ร่ำให้รวยสาธุ
พ่อใหญ่อวยพรถือเลขกัน
ถือเลขถือหวย
เอออันถือเลข อเมริกาเนาะ ลูกค้าก็ให้มาหลายๆเด้อเอ้ยเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้เฮาสิเอาของเฮามาเบิ่งถ้าเบิ่งเด้อ ของเฮาเห็นก็งาม เด้ของเฮาเห็นก็งาม เย้เบิ่งแหน่อันนี้บ่แม่นซีนอีพอเราถามว่าซินบ่แพเบียงซินนาทายแล้วอยู่รถ
อืม แค่ แค่เบียร์
อันนี้แพเบียงของเฮากับน้องผู้ละพื้นเลยเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเอื้อยรวยกับน้องก็รวยนำจับเงินตั้งแต่ฮู้จักเอื้อยมานี่จับเงินเกือบคู่ทิศ จับเงินโพดจับเงินโพโพดโพอะไร ตื่นขึ้นมาแล้วจับเงินล้านเงินแสนโหลด โพดขอบมกขอบใจหลายๆ ไผก็ บ่ดีสำเอื้อยเฮาเนาะ เอื้อยเฮาป้าบ่มีไผดีนำเฮาสำเอื้อยเฮาจักคน ขอให้อยู่ดีมีแฮงนอกจากพ่อกับแม่แล้วก็ มีแต่เอื้อยนี่แหละกับอ้าย สุดยอดเลยเนาะเอื้อยเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเอื้อยเด้อ ร่ำรวยเบิ่งแยงน้องนุ่งตลอดไป เนาะพ่อเนาะ
แม่น
พ่อใหญ่ก็นั่งเทิงอยู่
ให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยมักแบบแบบนี้แหละสีหนึ่ง
มักอยู่บ่พ่อ บ้ามักแฮงตื่นเต้นแฮงบ่มีไผซื้อให้ปานนี้จักเทื่อเนาะ
ให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อ อืม บ่เคยเห็นว่าลูกสิเบิ่งแยงปานนี้ ให้ร่ำให้รวย สิบเท่าเศร้าเท่าพุ่นเด้อลูกเด้อให้เป็นลูกเป็นเต้าตลอด ไปเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้ออืม
โอเค
โชคให้มาน นี่คือความปากความเว้า
แม
ให้ยำแล้ว
่น อ่า เก็บไว้ก่อนบาดนี่ เฮาสิไป เฮ็ดเวียกก่อนเนาะเอื้อยให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเอื้อยเด้อไปก่อนเด้อบาดนี้บ๊ายบายสบายดี